สวัสดีค่ะ คลิปนี้ไปชมสัตว์ป่าที่แอฟริกาใต้กันนะคะ ที่ Bontebok National Park ในเขต รัฐสเว Swellendam ที่แอฟริกาใต้กันค่ะ ที่เห็นอยู่ในคลิปก็คือเรียกว่า Bontebok นะคะ Bontebok ก็บางคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่าเป็นเอนทิโลปหรือว่า เข้าใจว่าเป็น ละมั่งเป็นกวางชนิดหนึ่ง แต่ความจริงคือละมั่งค่ะ เป็นละมั่งของที่พบในแอฟริกาใต้นะคะ โดยทั่วไปก็จะมีตัวผู้กับตัวเมียก็จะมีเขา เหมือนกัน แต่ว่าของตัวผู้จะยาวกว่า แล้วก็ตัว น้ำหนักตัวก็จะจะใหญ่กว่า แล้วก็ จะหากินในทุ่งหญ้าในเขตร้อนค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มีเหลืออยู่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ตัว เป็นสัตว์ป่าสงวน สัตว์ป่าคุ้มครองในอุทยานแห่งชาตินะคะ ซึ่งก็ ซึ่งลักษณะโดยทั่วไปแล้วก็จะมีตัวขนาดกลาง แล้วก็ลำตัวจะมีสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะคล้ายเปลวสีขาวบนบนหน้าผากบนบนใบหน้า ลำตัวใต้ท้องก็จะเป็นสีสีขาวล้วน แล้วก็ ที่ขาแล้วก็ที่ ที่หางก็จะมีปลายสีดำค่ะ เป็นหางสั้นๆสีดำนะคะ ค่ะ ซึ่งภายในอุทยานแห่งชาติ Bontebok นี้ก็จะกว้างใหญ่ แล้วก็จะมี Bontebok เนี่ยหากินกันอย่างอิสระเสรี เราต้องเดิน ไปถ้าโชคดีก็จะเจอค่ะ เขาก็จะหากินอยู่ตามทุ่งหญ้านะคะ ส่วนอันนี้ก็คือนกกระจอกเทศซึ่งเป็นนก ชนิดที่ใหญ่ แล้วก็จะพบได้ใน แอฟริกาใต้เช่นกัน ก็จะรู้จักกันในชื่อของ Black Legged Ostrich นะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ ทางที่จะไปแหลมกู๊ดโฮป ด้วยก็จะเจอสองข้างทางก็จะเจอนกกระจอกเทศเช่นกัน ส่วนอันนี้ก็คือในอุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่งนะคะ ส่วนการเข้าชม ในอุทยาน Bontebok นี้ลืมบอกไปว่าต้องเสียค่าเข้าชมคนละ สิบ ดอลลาร์สหรัฐหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรนด์ของแอฟริกันค่ะ ท่านที่ชอบอธรรมชาติอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ